ผมหนาวจาก Carsideteam ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหก นะครับ เราอยู่กันที่บูธ Porsche ต้องบอกว่าปีนี้ค่อนข้างพิเศษนะครับ เพราะว่านี่ถือว่าเป็นครั้งแรกใน Southeast Asia นะครับ ที่ Porsche เปิดตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS ครับ นี่คือรถสปอร์ตที่หลายคนใฝ่ฝันมาก ๆ นะครับ และนี่คือรุ่นล่าสุดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด และเรียกได้ว่าเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่ล้ำที่สุดด้วย จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เราลง detail กันครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงรายละเอียดนะครับ เรามาดูในส่วนภายนอกกันก่อน ถ้าดูจากภายนอกนะครับ หลายคนอาจจะมองแวบๆ จะรู้สึกว่า เอ๊ะ จุดต่างมันอยู่ตรงไหน แต่ถ้าดูดีๆนะครับ มันมีนะครับ จุดต่างอย่างแรกเลยก็คือตัวกันชนหน้านะครับ แล้วก็ตัวครีบลม ซึ่งเขาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ ก็จะเป็นแนวตั้งนะครับ ห้า ช่องเลยนะครับ ในขณะที่ตัวไฟหน้าเนี่ย ก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็ในการ configuration หรือการติ๊ก option เพิ่มเนี่ย สามารถที่จะเลือกดวงไฟที่เพิ่มขึ้นได้นะครับ ก็จะมีตัว แอล อี ดี Matrix นะครับ ซึ่งสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะครับ ก็อันนี้เป็นสไตล์ของ Porsche อยู่แล้วแหละที่ว่าเวลาถ้าเกิดตัวรถ เวลาอย่างเช่นเราไปเลือกรถอย่างเงี้ยครับ มันจะมี option ให้เลือกเยอะมากๆ ซึ่งคุณสามารถเลือกได้ตามที่คุณต้องการนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดกระเถิบขึ้นมาด้านข้างนะครับ ก็จะพบกับล้อสำหรับล้อของตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง GTS นะครับ ต้องบอกว่าเขาใส่ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ไซส์ยางของเขาเนี่ย สองสี่ห้าทับสามห้า แซด อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็มีตัว Center Lock ด้วยนะ ซึ่งอันนี้สามารถ config เพิ่มได้นะครับ ในเรื่องของตัวลายล้อนั่นเองนะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละคน แต่คันเนี้ยคันที่มาจัดแสดงในประเทศไทยเนี่ยเขาติ๊กมาแล้วนะครับ ก็อันนี้ใครที่สนใจก็ติ๊กเพิ่มได้นะครับ ตัวรถด้านข้างดีไซน์ยังคงเป็นสไตล์ของ เก้าเก้าสอง อยู่นะ แต่ว่ามันก็จะมีบาง detail ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ในส่วนด้านท้ายนะครับของตัวรถเนี่ยก็มีการปรับเช่นเดียวกันนะครับ ที่จะเห็นเลยว่ามีการปรับก็คือตัวไฟท้ายนะครับ ตัวไฟท้ายเนี่ยเดิมทีอ่ะมันก็เพรียวอยู่แล้วแหละ ในรอบนี้มีเพรียวขึ้นแล้วก็อักษร Porsche นะครับ มีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็แบช เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS นะครับ ส่วนกันชนด้านหลังเนี่ยก็มีการปรับดีไซน์เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะตัวท่อไอเสียเนี่ยเขาพยายามออกแบบให้มันอยู่เกือบจะ center ละนะครับ เดิมทีมันก็จะห่างๆหน่อยแต่อันเนี้ยใกล้ๆละนะครับ ถือว่ามีการออกแบบมาให้มีความสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แต่ว่าเขายังคงในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์อยู่นะครับ ไฮไลท์สำคัญของ การปรับโฉมของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ในตัว Carrera GTS นะครับนั่นก็คือการมีเครื่องยนต์ Hybrid ซึ่งเป็นครั้งแรกของ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ โดยที่ส่วนประกอบของเขาจะมีเครื่องยนต์เบนซินขนาด สามจุดหก ลิตร หก สูบนอนนะครับ พละกำลังของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า แรงม้า จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับที่มีพละกำลัง ห้าสิบเอ็ด แรงม้า พละกำลังรวมจะอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ แรงบิด หกร้อยสิบ นิวตันเมตร ทีนี้อัตราเร่งแตกต่างอย่างไรล่ะ Porsche เคลมไว้นะครับว่า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทำได้ สาม วินาที และความเร็วสูงสุดทำได้ สามร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับ ในแง่ของ hybrid ตัวนี้เนี่ยถ้าหลายคนมีภาพจำว่าเฮ้ยมันจะเน้นในเรื่องของความประหยัดหรือเปล่า ตามสไตล์ของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ครับ เน้นในเรื่องของความสนุกในการขับขี่นั่นเอง ดังนั้น hybrid ที่เขาติดตั้งมาเป็น hybrid ที่เน้นเสริมกำลังโดยเฉพาะนะครับ ลักษณะของเขาก็คือจะมีเครื่องยนต์วางหลังนะครับ แล้วก็จะมีมอเตอร์นะครับ ซึ่ง Porsche เรียกว่า e-motor วางอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเกียร์ พี ดี เค นะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้เกียร์อัตโนมัติ พี ดี เค แปด จังหวะนะครับ ในบางช่วงก็จะมีการใช้ไฟฟ้านะครับ แต่ก็จะเป็นช่วงสั้นๆนะครับ อาจจะไม่ได้ยาวเหมือน hybrid รุ่นอื่นๆนั่นเองนะครับ ในแง่ของอัตราเร่งก็เห็นได้ชัดว่าแตกต่างจาก เก้าหนึ่งหนึ่ง ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ รวมไปถึงในแง่ของการออกแบบงานวิศวกรรม ซึ่งนี่ถือว่าเป็นการออกแบบงานวิศวกรรมที่ค่อนข้างแตกต่างจากรถ hybrid ในหลาย ๆ รุ่นที่ Porsche ทำมานั่นเองนะครับ ก็ด้วยความที่เครื่องเขาวางหลังนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์นะครับ ใช้คำว่าก็จะอยู่ตรงแถวแถวหน้าเลย คือวางในลักษณะที่ยาวมาก แล้วยังมีแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งแบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนขนาด หนึ่งจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ ก็จะติดตั้งอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับ ซึ่งพื้นไซส์เนี่ยเขาก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ไซส์ก็จะกระทัดรัดนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่า hybrid ของตัว Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS นั้นเป็น hybrid ที่เน้นเสริมกำลังนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนารถสปอร์ตไปอีกขั้นหนึ่งของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับ บอกราคากันก่อน คันนี้นะครับ ในตัวนี้นะ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS นะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สิบเจ็ดล้านสี่แสนบาท อันนี้ยังไม่รวมการ config option นะครับ ก็คือหมายความว่าคุณจะแต่งอะไรเพิ่มเติมตามสไตล์คุณ คุณจะเลือกลายล้อดีไซน์พิเศษ คุณจะเลือกไฟหน้าดีไซน์พิเศษนะครับ หรือการตกแต่งต่างๆ ที่ไม่เหมือนใคร ดังสโลแกนของเขาเลยก็คือ the one and always นะครับ อันนี้สามารถทำได้นะครับ เพราะว่า Porsche เองเขาก็มีเว็บไซต์ configuration ซึ่งคุณสามารถจัดตกแต่งหรือเพิ่มออปชันตามที่คุณต้องการได้ ซึ่งสามารถทำได้ทั้งในออนไลน์ หรือคุณจะมาที่งานมอเตอร์โชว์ก็ได้นะครับ เขาก็จะมีโซน configuration อยู่ หรือคุณจะไปที่โชว์รูม Porsche ก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะไปติ๊กออปชันเพิ่มเติมได้ เพื่อที่จะได้รถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง ในแบบที่คุณต้องการนั่นเองนะครับ พูดประมาณหนึ่งละ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันว่าเป็นอย่างไรครับ มาดูภายในห้องโดยสารของ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS กันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ว่าเค้าโครงเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวรหัส เก้าเก้าสอง เลยนะครับ แต่ก็จะมีการปรับ detail เพิ่มเติมนะครับ ตามยุคสมัยนะครับ อย่างแรกที่จะเห็นเลยจุดที่เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือตัวมาตรวัดนั่นเองนะครับ ถ้าใครเป็นแฟน เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็จะรู้กันดีนะครับว่าตัวรถของ เก้าหนึ่งหนึ่ง เนี่ย ตัวมาตรวัดเนี่ยจะเป็นเข็มอนาล็อกนะครับ ตรงกลางจะต้องเป็นเข็มอนาล็อกเลย แล้วก็แล้วก็ตรงซ้ายขวาเนี่ย เขาก็จะเป็นวงที่เป็นดิจิตอลบ้าง เป็นอนาล็อกบ้างนะครับ แต่พอมาเป็น รหัส เก้าเก้าสองจุดสอง นะครับ หรือ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS เนี่ย ในตัว T Hybrid เนี่ย ตอนนี้เขาเป็นจอแล้วนะครับ จอของเขาเนี่ย สิบสองจุดหก นิ้วนะครับ ซึ่งหลายท่านเองอาจจะรู้สึกว่าประหลาดตามากๆ แล้วก็ไม่คุ้นชินเท่าไหร่ เพราะนี่คือสิ่งที่มาใหม่นะครับ แทนจอที่เป็นมาตรวัดแบบปกตินะครับ ก็ข้อมูลที่เขาจะมีเนี่ยแน่นอนก็จะมีทั้งในเรื่องของความเร็วนะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในเรื่องของ G-force นะครับ หรือแรงเหวี่ยงนั่นเองนะครับ ดูในเรื่องของอุณหภูมิยางนะครับ ดูในเรื่องของข้อมูลการขับขี่ต่างๆนะครับ ตรงกลางก็สามารถที่จะปรับหน้าตาได้นะครับ ในตัว GTS นะครับเนี่ยฮะตัวมาตรวัดก็สามารถดูข้อมูลแบบ จะเป็นแบบว่า สาม วงก็ได้นะครับ หรือจะเป็นดูตัวแผนที่ก็ได้นะครับ หรือจะดูแผนที่เต็มๆก็ได้ คือความที่มันเป็นจอดิจิตอลมันจะสามารถดูข้อมูลได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่แตกต่างจาก เก้าหนึ่งหนึ่ง ในเวอร์ชันเก้าเก้าสอง นั่นเองนะครับ อันนี้ก็แตกต่างกันชัดเจน ในขณะที่การตกแต่งเนี่ย อย่างคันที่เรามารีวิวในวันนี้เนี่ย อันนี้ก็จะมี หนังกลับ Alcantara นะครับ มี Paddle Shift ให้นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มนะครับ Sport เนี่ยหรือ Drive Mode เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ยังมี สี่ โหมดเหมือนเดิมนะครับ Normal Sport Wet แล้วก็ Sport Plus นะครับ แล้วก็มีปุ่ม Sport ซึ่งก็จะเพิ่มในเรื่องของอัตราเร่งในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็ยังมีมาให้เหมือนเดิม ในขณะที่จอกลางนะครับ ตัวนี้จอกลางเป็นขนาด สิบจุดเก้า นิ้วนะครับ ก็ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ ก็นี่ในเรื่อง Touch Screen ก็ยังคงติดนิ้วอยู่นะ แล้วก็สามารถดูในเรื่องของ Performance นะครับ สามารถดู โอ้โห หลายอย่างมากเลยนะ มีในเรื่องของการใช้เบรกการใช้คันเร่งนะครับ เรื่องของยางนะครับ เรื่องของอุณหภูมิ อันนี้เทอร์โบนะ เพราะอันนี้มันเป็น e turbo นั่นเองนะครับ เรื่องของการใช้พลังงานเขาก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เอาจริงๆแล้วค่อนข้างที่จะ ใช้คำว่าแตกต่างจาก เก้าเก้าสอง นิดหน่อยนะครับ ถ้าดูจากภายในเนี่ยหรือแม้กระทั่งการตกแต่งเนี่ย ซึ่งเราคงจะไม่ได้ลง detail นะครับ เพราะว่าเนื่องจากอย่างที่ผมบอกไปว่า Porsche ในรถหลาย ๆ รุ่นเนี่ยเขาจะมีการติ๊ก option เพิ่มเติม ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่ความชื่นชอบของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ อย่างตัวเนี้ย ก็เป็น Alcantara นะครับ แล้วก็มีในส่วนตัวลำโพงที่เป็นของ Bose นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยมีการแต้มนี่ GTS นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะบ่งบอกเฉพาะตัวจริงๆเนี่ยตัวเบาะเป็น bucket seat แล้วก็มีคำว่า จี ที เอส ตรงนี้ นะครับก็ค่อนข้างที่จะ บ่งบอกถึงตัวตนชัดเจนนะครับแล้วก็สิ่งที่เขายังคงกิมมิกไว้อยู่คือตัวนาฬิกานะครับนาฬิกาที่ยังเป็นอนาล็อกตัวเนี้ยยังมีอยู่นะยังมีอยู่ไม่ได้หายไปไหนนะครับตัวรถเนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ได้ต่างจากเก้าเก้าเก้าสองที่ได้มีโอกาสขับนะครับคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าผมได้มีโอกาสลองขับตัว เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera T นะครับซึ่งก็จะเป็นอีก mood หนึ่งนะครับก็ในเรื่องของ controller จริงๆก็ไม่ได้ต่างผมเชื่อว่า Porsche เองเขาก็พยายามที่จะคงทั้งในแง่ของ เอกลักษณ์ความเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง ไว้อยู่นะครับซึ่งตัวรถเองเนี่ย มันก็มีความสปอร์ตของมันอยู่แล้วแล้วก็เรียกว่าเป็น iconic เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งในตัวนี้เนี่ยก็มีการเสริมออปชันเพิ่มเติมเล็กน้อยนะครับแต่ว่าแต่ถูกใจไหมนั่นคืออีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ในวันนี้ รถมาโชว์ตัวที่งานมอเตอร์โชว์นะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงที่มีการจัดงานมอเตอร์โชว์เนี่ยอยากให้ทุกท่านมาชมคันจริงกันได้นะครับที่บูธ Porsche ในงานมอเตอร์โชว์กับ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS นั่นเองนะครับราคาเริ่มต้น สิบเจ็ดล้านสี่แสนบาทนะครับแล้วก็ยังมีตัว Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera โฟร์ GTS นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อก็จะได้ในเรื่องของขุมพลัง Hybrid เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับนอกจากจะมีไฮไลท์ซึ่งเป็นครั้งแรกใน Southeast Asia แล้วยังมีรถรุ่นอื่นๆด้วยนะเดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าบูธ Porsche มีอะไรกันบ้างครับ นอกจากจะมี Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera GTS ที่มาโชว์ตัวครั้งแรกใน Southeast Asia นะครับ Porsche ยังมีรถอีกหลากหลายรุ่นให้คุณผู้ชมสามารถมาดูคันจริง แล้วก็มาจับจองกันได้นะครับ ที่สำคัญรถพร้อมส่งมอบด้วยนะครับ อย่างรถไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมอย่าง Porsche Taycan นะครับ ต้องบอกว่ามีหลากหลายรุ่นนะครับให้เลือกสรรมากๆนะครับ มีทั้งตัวเริ่มต้นตัว base นะครับไปจนถึงตัว performance ก็คือระดับแบบแรงมากๆนะครับ ซึ่งก็มีให้เลือกด้วยนะครับ อย่างคันนี้ก็จะเป็นตัว base นะครับที่มีการ config option ด้วยนะฮะ ก็ในแง่ของสเปคนั้นจะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง สี่ร้อยแปด แรงม้านะครับ ชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ไกลสูงถึง ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับ กับราคาเริ่มต้นนะครับ หกล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท อันนี้คือตัวที่เป็นตัวซีดานนะครับ และถ้าเกิดใครเป็นคนที่ชอบผจญภัยนะครับ แล้วก็ต้องการรถที่สามารถจุสัมภาระได้เยอะที่สำคัญสมรรถนะยังคงความเป็น Porsche อยู่นะครับ นี่ Porsche Taycan Cross Turismo นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ ถือว่าเป็นเป็นสองซีรีส์ที่มาต่อยอดกันเลยนะครับ ตัวนี้ พละกำลังก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้านะครับ วิ่งได้ไกลนะ หกร้อยสิบ กิโลเมตรนะครับ ราคาก็ไปอีก step หนึ่งเลยนะครับ ราคาของตัวคันนี้เนี่ย อันเนี้ยที่เขามีการ config option เพิ่มเติมนะครับ รวมๆแล้วอยู่ที่แปดล้านหนึ่งแสนกว่าบาทนะครับ แต่ว่าราคาเริ่มต้นสำหรับในตัว Porsche Taycan Cross Turismo นะครับอยู่ที่ เจ็ดล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้คือเป็นออปชันเรียกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายรุ่นย่อยนะครับ มีตัวที่เป็นสมรรถนะสูงด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่อยากจะเป็นเจ้าของรถยนต์ไฟฟ้าก็สามารถจับจองกันได้นะครับ มาถึงรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็รถคันนี้เพิ่งจะเปิดตัวในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วครับสำหรับ Porsche Macan Electric นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่านี่คือ เอส ยู วี Compact พลังไฟฟ้ารุ่นล่าสุดนะครับ มาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงถึง สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับ ในแง่ของระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งสามารถวิ่งได้ไกล หกร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็ตัวนี้ราคาเริ่มต้นนะครับ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาเริ่มต้นนะ ยังไม่รวม Config Option ดังนั้นใครที่อยากจะมาดูคันจริงสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า เอส ยู วี รุ่นล่าสุดจาก Porsche ก็สามารถมาดูกันได้ที่บูธ Porsche ในงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ครับ นอกจากจะมีกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ยังมี Porsche Panamera นะครับ แล้วก็ยังมี Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Carrera นะครับ ยังไม่ใช่ตัวที่เป็น Carrera GTS นะครับ ก็มาจัดแสดงด้วยนะ อันนี้เป็น เก้าเก้าสองจุดสอง ละ แล้วก็ยังมี Porsche เจ็ดหนึ่งแปด Cayman นะครับ ก็มาจัดแสดงด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายรุ่นที่จำหน่ายในบ้านเรามาจัดแสดงด้วยนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจรถยนต์ Porsche นะครับ ก็สามารถมาจับจองหรือมาดูคันจริงกันได้ ที่สำคัญนะครับ รถพร้อมส่งมอบนะครับ ดังนั้นใครสนใจรุ่นใดก็สามารถติดต่อสอบถามผู้แทนจำหน่ายนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะพนักงานที่วันนี้เขาก็standby รอไว้แล้วนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะครับ งาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า จัดไปจนถึงวันที่ หก เมษายนที่ Impact Challenger หนึ่งถึงสาม เมืองทองธานีนะครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบหรือสนใจรถยนต์ Porsche ใครสนใจมาชมคันจริงกันได้นะครับ นี่คือทั้งหมดของ Carsideteam คลิปครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ